ก็จะมีไอ้โปรโมตแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเราครับ แล้วก็ การออกกำลังกาย แล้วก็ไอ้ ยัง ออกกำลังกายของวัยรุ่นของ คนสูงอายุโปรโมต แหล่งที่พัก พวกโฮมสเตย์
และแหล่งอาหารโดยร้านอาหาร
ร้านอาหารที่แบบว่าแปลกๆ
อยากให้การตลาดของลิ้นจี่นะเจ้าให้แบบ ของชุมชนของอำเภอแม่ใจตำบลศรีถ้อยนะเจ้า เจ้า เจ้าคน
อยากให้นำสินค้าที่ทางชุมชนมีมานำเสนอให้คนที่อื่นได้เห็น อย่างเช่น ปลาส้ม ส้มแล้วก็กุ้งเต้นพะเยา
คือว่าอยากให้แนะนำที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวนะเช่นวัดหลวงวัดอนาลโยหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวคือจังหวัดพะเยาเขามีอย่างพองอ่ะ หมดตัวหูหมดก็ อย่างเช่นวัดต่างๆนะ เพิ่มอย่างเข้าไป มันก็แนะนำ ร้านค้าร้านอาหารอะไรอย่างก็ว่าไป